ไม่ให้ไปเฮ้ย เฮีย ตายอ่ะ
いざ。
เฮ้ยกอทองกอ
แงมแง มแงมแงม
กอทองเลยเหรอ เอ้ยกอทองเลยเหรอ มีอะไรกันตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยวงเล็กไอ้สัส อย่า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 ปั๊มยาอย่าปั๊มยา เออเออเออใจเย็นอย่าปั๊มยานะอย่าปั๊มนะ
暗闇は満ちた。
อย่าปั๊มเอ้ย เอ้ยอ๋อ
手がうまく動かない。
สลับเกาะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆคุยกันสิ อย่าใช้ลมคุยกัน
สามคนท่านเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาสามคนแล้วเหรอเอ้
手がうまく動かない。
สามคนสามคนสามคน
ยกูจะรั่ว
俺が未来の空を操ってやる。
すべてが破壊。
เอ้ย เวลาขอแปลงร่างเลยแล้วกัน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งจาน เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ เอ้ยโอ้โหติดไฟ
君の失敗の教訓を生かすよ。
วีสองเลยเหรอว้าว
甘い。
เอ้า เก็บแดงได้นะครับ โอ้ยไม่ต้องเก็บละทรงอย่างงี้ เฮ้ย
อ๋อ
เขาไปเก็บแดงเขาไปเก็บแดง น่าจะไปเปลี่ยนเกาะ
参る。
แป๊ดิ
อ่ะ
手がうまく動かない。
ไม่ไม่ทัน
สบายสบายท่านสบายสบาย วงนี้เจ็บนะครับระวังโดด
どんな材料を使っているんだ？
อยู่ไหนวะ
ได้อยู่แถวๆกล่องป่ะครับ
これで痛みは引くだろう。
กล่องมียาเหลือนะครับท่าน
อ๋อ
เอาแล้วเดี๋ยวข้างหน้า เฮ้ยประเทศ
เอ้ยมันเห็นได้ไงวะ
ないようだ。
เอาแล้วเอาแล้วกล่องเท่ากันยังไง เอาแล้วเรียบร้อยอย่างงี้
終わりなき大厄災が来るだろう。
เออเราก็รอ
なんと。世界の未来は俺の。
โอ้ ยกูจะรู้อ่ะ
เอาอย่า
ไอสัตว์กระโดดเป็น
破壊されるのを
ตัวซิมนะครับตัวซิม
ลิงเลย
とくと見よ。
แอลลี่
มึงเสือหรือลิงเนี่ย เอ้ยอันตีเลยเหรอเล่นบ้าง
อ้า เพื่อนสวยช่วยดิช่วยดิ
เออเรียนแล้ว
発動できないようだ。
เกือบแตก
จะตาย โอ้ยสวย โอ้ตายหมดโอ้ย เราก็โหดตัวเดิม
นะครับ
เป็นผู้กลางอาณาเขตนี่น่ะ
โอ้ เดี๋ยวยังไม่เข้ายังไม่เข้าซัดเลยเหรอ
อันไหนครับตันเลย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 ยังไม่เข้า
อ่า
มันมีที่
เนี่ยมันชุบอยู่มันชุบอยู่ให้เพื่อนชุบเนี่ย
กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน
สารเพียงตาสั้นพูด
กลางเขตให้ผมกลางนะเขตให้มาเมาตรงนี้นะตรงนี้นะ
太陽ですら沈むのだ。君の笑みに感謝しよう。
เย็นเจ้ อารามส่งซ่อนมานเป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบ
เออเออเออหวานเจี๊ยบเลยไอ้สัตว์
เฮียเฮียมาดิ
กูบินได้เหมือนกัน
จับเข้าวงก่อน
เย็นเจ้
เอาหมด
ไม่เชื่อแล้วเนี่ย
อ่ะ
まだ発動できないようだ。
กลางอาณาเขต เฮ้ย
君がいてくれてよかった。
อย่าเชี่ยวโหด้วยเป็นไงกลางอาณาเขตอ่ะ
どんな材料を使っているんだ？
เหนียวรักหมื่นสวรรค์
เย็ดเช่
เอ้ยมีตัวคุรุมิ
あたりに気をつけろ。次だ。
ไสยเวทย้อนกลับสีขาวเอาเอาดิ
行くぞ。
เดี๋ยวเดี๋ยว
暗闇に満ちた。
แปลงร่างสกัดไอสัตว์เออ
俺の手もメンテできるのか。
เปิดนี่ไสยเวทย้อนกลับสี่ชาติ
เฮ้ยเขาเรียกว่า
ถึงปะถึงปะ
すごい効き目だ。
ตึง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 
ผมขอปั๊มก่อนนะผมขอปั๊มก่อนนะ
ได้ครับได้ครับทำไปเลยครับ
ไอ้ไอ้เชี่ยอะไรวะมาจับตรงไหนวะเนี่ยเฮียช่วยด้วย
เฮ้ยตะเล ที่ผายแล้วกลางอาณาเขตนี่เขตที่
กลางอาณาเขตแล้ว กูกลางไปหลายอาณาเขตแล้วไอ้สัตว์
มึงยิงสมองตัวเองได้เยี่ยมโหดมึงตรงกลาง
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
ตรงได้แน่กูกูไกลกูเกณฑ์ที่อะไรแม่งอะ แต่ว่ามึงกลางอาณาเขตไปดิ
กูกลางไปหลายอาณาเขตแล้วเนี่ย มันจะเป็นอาณาเขตทับซ้อนแล้วเนี่ย เอ้ย
หลังมึงเยอะจริงว่ะ ไอ้เจ๊โคตรตึงอะ
この腕を恨むなよ。
กลางไปหลายอาณาเขตแล้วไอ้สัตว์
รอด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 
นกบินหรือเปล่าข้างบน
ข้างบนหัวข้างบนหัวครับ
ไม่มียาก่อน
どんな材料を使っているんだ？
ไม่มีไม่มีก็ต้องบวก
ไปดิ
ผมกลางอาณาเขตไปแล้ว
เย้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ย
สวยสวยสวย
บอกแล้วมึงกลางอาณาเขตมันคือหลุดระบบ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรม่วงๆวะ
考えている暇はない。今は戦闘が優先だ。
ข้างหลัง ผมเกี่ยวให้ก่อน
นำนะครับนำเลย
กลางอาณาเขตขอบเขตไร้มาตา ไปใส่ มาพี่
พูดกระบวนท่านี้ด้วย ไสยเวทหมุนกลับสีชาติมึงพูดดิ
เออเออ ไอ้ซัสมึงจู้เก่งยังวะ
ผมตามอยู่นะผมตามอยู่นะ
มึงต้องใช้ไสยเวทย้อนกลับไอ้เหี้ย
まだ発動できないようだ。
แต่ว่ามหาเทพเราไหวแต่ผมไม่ช่วย
โอ้ยเนาะ
ดวงตามุคุเกนมันบรรลุไปแล้ว ใช้ไสยเวทย้อนกลับมาเนี่ย
กูย้อนกลับไปหาเพื่อนก่อนตอนนี้ ไอ้สัสเลยขึ้นราคา มึงจะจู้กับหวยอะไรวะมึงลูกผู้ชายหรือเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้
ผมไม่มีสลิงตาม
เป็นผู้ชายอะต้องหนักแน่น
次だ。
ตามมาหน่อยครับตามมาหน่อย
กลางนะ
俺が未来の空を
ตามมาหน่อย
อารามสงซ่อนมา
操ってやる。
ไสยเวทย้อนกลับสี่ชาติ แม่เป็นไง
ไอ
เป็นไง มันโดนไสยเวทย้อนกลับน่ะเฮีย
เป็นผู้ชายอะต้องหนัก
กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน
ย้อนกลับสี่ชาติ
ต้องตายไอ้สัตว์เลย
อุ้ยเฮียแม่งมอทอด
อารามสงซ่อนมัน
あなたたちの魂のなんて脆いことか。
กูจับไม่โดนวะ
อุ้ยโดนตะลิตะตีหน่อย
ติดนะติดนะ
โอ้ โอ้ย
รอดบอรอดบอ
รอรอรอ
โอ้ยโอ้ย
อย่าเพิ่งปิดนะ
อย่าทำผม อย่าทำผม ไอ้เหี้ยกูโดนสองหนึ่งไอ้ซัด
เออนั่นมันกลางนาเขตแล้วมึงฮึกเหิมแล้วไม่เป็นไรกูรู้ของแป๊บนึง
กูโดนสองหนึ่งไอ้ซัด
อีกหนึ่งเอามึงไม่อยู่เฮียจริงกลางนาเขตอะ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
กลางแล้วกลางแล้ว เอ้ย ไอ้เย็ดแหม่ม
โอ้ยเฮีย หลังเข้าอ่ะ
กลางแล้วนะคือ
ที่นี่ใครเนี่ย
สุดยอดไหมกูสุดยอดเลยเพื่อน
มึงไปช่วยเพื่อนก่อนไอ้เฮีย
ไอ้สันนี่เป็นใครอ่ะ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
ตามนะครับเดี๋ยวนี่ให้ไปไปให้
เออ
あなたたち魂のなんて脆い。
เอ้า กลางอาณาเขตอารามสูงซ่อนมัน
เออเดี๋ยวตอนนี้นะลุ้นลุ้นลุ้นจับดิจับดิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนตรงนี้ไหน
เฮ้ยเป็นไงอ่ะหวานเจี๊ยบ เออมันต้องอย่างนั้นดิ
อารามสูงซ่อนมัน
กลาง
สวย
ต่างดวงตาซ่อนรูป
อาณาเขต กลางอาณาเขตใส่เวทย้อนกลับชิงชอด
อารามสูงซ่อนมันปั๊บ สวย เอา สวย
หมด
มึงคือสี่เก่งเนี่ย
สวยสวยสวย
เลย อารมณ์สมซ่อนมานี่มันหลุดว่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยมันโหดจริงนะเว้ยเล่นมึงกลางอาณาเขตเนี่ยคือเพื่อน้
วู
มาไว้เนี่ย ทำไมกูคุ้นจังวะ แครี่ผิดชีวิตเปลี่ยนให้น้อง
กลางอาณาเขต
โอ้ยมันอันตีแล้ว
กลางอาณาเขตใส่เวทย้อนกลับ
กลางอาณาเขต
อารามสงฆ์ซ่อนมัน
แปลงไปออก
เอ้ากูก็จับได้ดิเอ้ยมันจับไอสัตว์จับไม่ได้มันเปิดกัน
ใส่ใส่ใส่ตะลิดใส่ใส่เต็งใส่ เต็งใส่อยู่
จับกูซะงั้น ไม่กูจับไม่โดนเลยไอ้สัตว์
ให้อยู่จ้า อ่ะจะแต่งหนึ่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้ว
เอ้ยมึงลืมกลางอาณาเขตหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว โอเค
เชี่ยหูโดนเต็มข้อ
กูที่โดนอะไรเนี่ย
หาย
เออไม่เป็นไรเหลือมหาเทพอยู่ มึงลืมกลางอาณาเขตมหาเทพ
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
เออกลางอาณาเขตนี่ เออทีเดียวเออมึงกลางอาณาเขตด้วย
เอ้ยเอ้ย
กลางอาณาเขต
เอ้ย
กลางอาณาเขต
เอ้ย ระวังอาวุธหล่นนะครับ เอ้ย
เอาไว้เป็นไงเป็นไง
เออ
เอ้ย
เออเป็นไงเป็นไง เอ้ย
โอ้ ยเสน่ห์ กูจะรู้
เย้ โคตรอ่ะ
มึงลืม ลืมกลางอาณาเขตมึงกลางอาณาเขตใช้คนเดียวเลยไอ้เหี้ยมึงเทพคนเดียวเลย
เออ เออ
โอ้ยกากไม่พอเมื่อกี้
กูจะรู้